หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถ safety car มันทำหน้าที่อะไรนะพี่กิตตอบให้เข้าใจแบบง่ายๆนะรถ safety car ทำหน้าที่อยู่ 2 อย่างครับ อันที่ 1 คือวิ่งตรวจเช็คสนามก่อนการแข่งขัน และ 2 วิ่งนำหน้าขบวนรถแข่งนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งขันนั่นเองครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ตมาให้ชมกันอีกแล้วนะ คันนี้จะเป็น Hyundai i30N นะ เป็น safety car ที่อยู่ในสนามการแข่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชิงแชมป์โลกปี 2021 นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นงานของมาจอเร็ตมีจำหน่ายอยู่ 7-Eleven นะ คันละ 159 บาท ไปหาจัดกันได้ครับ รถ safety car Hyundai i30 คันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะคันนี้กันเลยครับทุกคนครับ สวยไม่เบานะ เป็นโมเดลใหม่ของทางมาจอเร็ตเลยนะครับเนี่ย Hyundai i30N ตัวนี้มาดูใต้ท้องรถครับนี่ครับ ใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกนี่ครับ ชื่อรถนะ Hyundai i30N นะ อัตราส่วน1:64 Made in Thailand MajoRette นะตัวรถจะเป็นสีขาวๆแล้วก็มีลายคาดสีแดงๆครับทุกคน มาดูด้านหน้าครับ เราจะเห็นโลโก้ของ Hyundai นะนี่ครับตะแกรงกระจังหน้าแล้วก็มีตัว N อยู่นะ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกนะครับนี่กระจังหน้าโคตรเท่นะ มีลายสีแดงแซมบนฝากระโปรงครับนะนี่จะมีตัวอักษรนะครับ Feel the Feeling Safety Car แล้วก็ตัว N นะครับกระจกด้านหน้ามีโลโก้ Hyundai แล้วก็คาดว่า Hyundai แล้วก็ตัว N นะครับด้านข้างนะเราจะมีตัวอักษรชัดเจนเลยสีขาว Safety Car นะครับตัวรถก็จะมีลายคาดสีแดงเนี่ยทำออกมาเหมือนรถจริงนะครับ หลายคนอาจจะผ่านตาเห็นรถจริงมาบ้างแล้วนะครับ ตัวล้อนะครับล้อหน้านี่จะซี่ออกสีแดงๆนะครับทุกคนนะส่วนล้อหลังจะเป็นสีดำครับทุกคนนะนะครับอ่ะด้านหลังครับทุกคนนี่ก็มีไฟท้ายนะครับนี่ครับไฟท้ายมีตัวอักษรสีดำนะ Safety Car อยู่บนหลังคาด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับไฟท้ายแล้วก็ตัวนี้มีโลโก้ของ Hyundai แล้วก็มีตัวอักษรอ่านยากนิดนึงนะ Hyundai N Feel the Feeling I นะi30N นะครับตัวนี้โคตรแจ่มโคตรแจ่มนี่ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ จะเป็นรถสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือคาดตัวหนังสือสีขาวนะแล้วก็ลายสีแดงคาดนะครับ บนหลังคาลายเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะทำออกมาได้ใกล้เคียงกับรถจริงมากเลยครับนี่นะโอ้โหนะรถ safety car ในการแข่งนะ World Motorbike เลยครับนะรถบิ๊กไบค์นะครับ 2021 เลยครับ ไปจัดกันได้โคตรเท่ครับคันนี้ ไปหาจัดกันได้สำหรับรถ Safety Car นะครับ โคตรเท่นะครับ Hyundai i30N คันนี้ครับ ของทางมาจอเร็ต159 บาทอยู่7-Eleven ช่วงนี้เลยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พิกิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พิกิตลาไปก่อนกับ Hyundai i30N สวัสดีครับ